รากเทียมนะคะที่จะเริ่มจากฝังจนถึงสามารถใช้งานได้ดุจดั่งฟันธรรมชาตินะคะจะใช้เวลาตั้งแต่8สัปดาห์หรือ2เดือนเป็นต้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับคุณภาพของกระดูกด้วยค่ะบางคนกระดูกบางหรือกระดูกตื้นเกินไปมีการเสริมกระดูกเทียมในระหว่างที่เราฝังรากเทียมในวันแรกอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องใช้เวลารอให้กระดูกยึดกระดูกเทียมกระดูกจริงของเรานะคะอาจใช้เวลาถึง6เดือนถึง1ปีได้แล้วแต่เคสนะคะแต่โดยปกติของเคสที่ของคนไข้นะคะผู้ป่วยที่กระดูกขากรรไกรแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรเลยคือในเคสที่ปกติสุขภาพแข็งแรงดีทุกอย่างนะคะ จะใช้เวลาประมาณ2เดือนครึ่งค่ะ2เดือนครึ่งนะคะสำหรับร้านคุณหมอนะคะจะเรียกมาพิมพ์ปากแล้วก็ ส่งแลบค่ะก็ได้ฟันมาก็ใช้เวลา รอฟันปลอมอีกก็ประมาณอีก2อาทิตย์ก็ใช้เวลาตั้งแต่วันฝังจนถึงวันใส่ก็ประมาณ3เดือนนะคะก็คือ2เดือนถึง3เดือนนี่ได้ใส่แน่นอนในเคสที่ปกติเลยค่ะเหงือกแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เหงือกแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ได้อยู่ที่อายุนะคะอยู่ที่คุณภาพของขากรรไกรเราและโรคประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยในระยะเวลาที่คุณจะทำรากฟันเทียมจะใช้เวลานานไหมก็ inbox เข้ามาถามคุณหมอได้เลยนะคะหรือทักเข้ามาในเพจ Facebook นะคะหมอเชอรี่มีคำตอบค่ะ